สวย สวย สวยสวยพี่ ได้ครับ ขวา ขวาครับ ขวาครับใช่ ขวา
วันนี้ทำอะไรครับพี่บ๊อบ
วันนี้จะมาต่อยคนครับ ไหนไหนไหนกระสอบทรายมนุษย์คนไหนวันนี้มีเตะปะหรือต่อยอย่างเดียวอันนี้สากล
พี่พี่อยากทำอะไรก็ทำ
อันนี้มวยสากลนะ
มวยสากลใช่ไหมโอเคโอเค
แต่อยากเตะก็ได้
แต่แม่ครับพี่
สวัสดีครับ
อ่ะพี่บ๊อบครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ให้พี่เลือกนวมก่อน
นี่มีกางเกงด้วยลงนวมบอยนะครับอย่าลืมไป follow กันด้วย
เราจะ control จากสะโพกครับพี่ขออนุญาตนะครับพี่ผมจะดันสะโพกขึ้นแบบนี้
อืม
ใช่ครับถูกต้องพี่ดันสะโพกขึ้นอ่าบิดสะโพกมาด้านหน้าใช่ หนึ่งสองสามบิดสะโพกก่อนครับพี่ใช่ ใช่มองที่มองที่ประตูตลอดครับถูกต้องครับสวยครับโอเคครับความหมัดลงนิดเดียวแค่นี้เอง
อืม
ใช่ถูกต้องแค่นี้พี่ไม่ต้องไม่ต้องโค้งข้างหลังมาเลยพี่ นะมันไม่ถึงเพราะว่าเราไม่ได้ก้าวขา
อืม
อ่าพอเราจะให้มันไกลเราก็ก้าวขามาเพิ่มอย่างนี้โอเคคราวนี้หมัดซ้ายง่ายๆครับหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
สองก็คือบิดปลายขาเปิดครับประมาณนี้ ใช่ โอเคครับ อ่ามีมีปัญหาแค่ยับอันเดียวพี่
ตอนแรกใช่ไหม
ใช่ถูกต้องสวยครับสวยครับสี่สวยครับขวาครับ สวยครับถอยหลังครับ ซ้ายครับ สวย สวย ได้ครับ ขวา สวยครับมาหนึ่งสองลบต่อย สวยเก่งมากพี่บอสหนึ่งสองลบต่อย สวยโอเค เรื่อง balance พี่พี่พี่ต่อยขวาขวาหนัก
เออ
ต่อยขวาหนักเสร็จแล้วมันเลยทำให้ซ้ายมัน
balance อืม
อ่ามันมันซ้ายมันกลับมาไม่ได้ เจ็บไหมอ่ะ
นิดหน่อย
เราจะว่าอย่างนี้เลยผมบอกผมเคยอ่านหนังสือพี่เขาคอมเมนต์คอมเมนต์
เดี๋ยวให้ให้ให้แม่มาเล่าหนังสือเป็นอะไรอ่ะ
มีหนังหนังสือเขาเขาเรื่องเขาเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบบเป็นเป็นชีวิตของเขาว่าปรัชญาในการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง ประวัติของเขาเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นและที่สำคัญที่สำคัญมีบัตรลดราคาด้วย
โอ้โหน่าจะหมดอายุไปแล้วแหละ
หมดหมดอายุไปแล้วอ่ะ
เอ้ยไอ้เล่ม
เขียนมาประมาณห้าปีอะ
ไอ้ไอ้ไอ้เล่มนี้พี่ซื้อมังลังหนึ่งสิบนาทีหมดตัว
ใช่
เออนั้นเนี่ยไอ้
โดนโดนขโมยหมดเลย
ใช่ เออมึงแย่งกูเรียกเลยงงเลย
ก็พี่ไม่ชงมา
เออก็ไม่ชงมาถามแล้วไม่ชง
พี่บอกเฮ้ยขายหมดเหรออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพี่
เออกำลังคิดอยู่ว่าใครปูดีหรือกูจะตบดี
ฝากฝากด้วยนะครับผมแบรนด์แบรนด์ฟิลแฟนนะครับผมเอ่อ
ฟิลแฟนสะกดยังไงครับอ่ะ
ฟิลแฟนนี่
เป็นภาษาอังกฤษ
ก็ฟิลแฟร์เลยเป็นเพจเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ภาษาอังกฤษนะ
ใช่
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเขียนไว้ใน
ภาษาอังกฤษ ฟิลแฟนนะครับผม
ได้ครับ
ในหน้าจอ
ก็เอ่อแบรนด์แบรนด์ฉาบฉวยตามกระแสบริการทอนเกินครับผม
ถ้าผู้หญิงสั่งตอนกลางคืน
ก็เดี๋ยวทอนให้
นี่ไม่ได้ไปส่งถึงที่บ้าน
โอ้พี่บ้านไม่ได้บอกว่าถึงห้อง
เฮ้ย
นี่พูดพูดเหมือนแบบเป็นเรื่องจริงนะมาล้อเล่นนะเรื่องจริงนะไม่ได้ล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นคว่ำหมัดใช่
อืมเหมือนเหมือนฮุกนิดนึง
อ่าถูกนิดนึง ใช่
ใช่
อ่าอย่างเงี้ยถึงว่าถูกโหลดน้ำหนักโหลดน้ำหนักไปข้าง
จริงๆจริงๆยืนขาอย่างนี้เลยพี่แล้วก็ตัดปักอย่างนี้
อืม
อ๋อ
เอียงนิดนึงใช่
อ่าโหลดโหลดโหลดน้ำหนักไปที่จะต่อยมาไหนน้ำหนักไปอย่างนั้นโหลดน้ำหนักไปขาซ้าย
ครับ
ใช่แล้วก็เหวี่ยง
อ๋อ แล้วก็ต่อยอย่างนี้
ใช่
ใช่ไม่งั้นมันทำตัวเราอย่างเงี้ยครับพี่บ๊อบ
อ๋อ
โหลดน้ำหนักกลับมาขาขวา
ปึ๊บปึ๊บปึ้งนั่นนะครับผม
สวย
ผมจะบอกเลยนะครับว่าการตัดลำตัวทางด้านซ้ายด้วยหมัดซ้ายของเราอะครับเป็นหมัดตัดลำตัวที่อันตรายที่สุดในวงการมวยเพราะว่าตรงเนี้ย
เพราะว่า
มันเป็นเป็นตับของเราซึ่งตับของเราเนี่ยคือตามปกติเราจะคิดว่าการน็อกคนใช่ไหมต้องต่อยที่หน้าอย่างเดียวจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วการต่อยที่ตับคนเราอะครับมันมันทำให้น็อกไวที่สุด คือข้อแรกคือตรงตรงตับเราเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีกล้ามเนื้อรองรับข้อที่สองก็คือเวลาตับอะโดนอะไรกระแทกปุ๊บอะร่างกายมันจะถูกบังคับให้ shutdown อัตโนมัติ
งอครับ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ ใช่ครับฉะนั้นแล้วพอโดนแบบแรงๆครั้งเดียวครับลงไปนอนได้เลย โอ้ย เอ้ย
ใช้ได้เลยครับ
เออ เอ้ย
ใช้ได้พี่ถือว่า
เอ้ย
เออ
สวย
สวย สวย อืม
เหมือนจะต่อยนะกล้าบอกจะต่อยเลยแต่ไม่ต่อย เห็นไหมโดนไหม
อ่าใช่ผมจะผมจะชะงักมันก็จะแบบ
แค่นี้พี่ แค่คนแต่คนทั่วไปเขาว่าคิดคิดไม่ได้
หรือคิดได้ก็อาจจะไม่ทัน
โอ้คิดไม่ได้พี่จริงๆแล้วไม่แค่นี้เองหรอกแค่นี้เราเขาจะต่อยคนที่เป็นแต่ถ้าแบบเราคนละจังหวะพี่อ่าผมต่อยพี่ผมขยับทีนึงพี่ถอยทีนึงใช่ไหมไม่ก็ไปโดนเงินอยู่ดี
ใช่ไหม อืม อืม อืม
ใช่
อ่าอ่าอ่า
คือจริงๆอยากแนะนำให้ไปเรียนทุกคนแหละบางคนแบบซื้อสอบซื้ออะไรไปต่อยแบบพอไม่รู้ครับมันไปได้ยากอย่างเงี้ยเรารู้เรารู้แล้วว่าอ๋อมันคือการถ่าย balance อยู่ที่ขาแทบจริงๆอยู่แทบขากับเอวหมดเลยพี่
อืม
แทบแทบไม่ได้ใช้แบบแขนอะไรเท่าไหร่เลยใช้ปีกหลังอย่างเดียวในการส่งมันแค่นั้นครับ
วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นออกกำลังกายเป็นการฝึกหนึ่ง
การออกกำลังกายสนุก
session ใช่ไหม
สนุกครับพี่
สนุกสนุกคือชอบออกกำลังกายแล้วคือช่วงนี้คือแบบไม่ได้เตะบอลไม่ได้เล่นบาสคือไม่ได้ทำเยี่ยคือแบบเบื่อมาก ก็เลยรู้สึกว่าไอ้การที่มีให้เออให้แบบให้มา training ถึงที่บ้านก็รู้สึก เออสนุกดีใช่สนุกสนุกอ่ะก็อันนี้คือมาจากยิมชื่อ
ครับผม
The Art of Boxing ครับ
ที่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมปรีดีพนมยงค์สี่สิบเอ็ดครับผม
ครับ
แล้วมีมีอะไรบ้างคืออ่ะตอนนี้ตอนนี้มันยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ก็มี ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีสอนตามบ้านรับสอน
อืม
private training ตามบ้านครับแล้วก็มีอุปกรณ์มวยครับผมของลมนมบอยก็มีอันนี้เป็นของไทม์ไทยพี่เป้ผมสามคนแล้วก็มีเสื้อของเม่ฟิวแฟนได้
ครับ
อ่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ได้มีแค่นี้เหรอฝากร้านน้อยจัง
ก็เท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นลดน้ำหนักหรือว่าจะเป็น functional training ก็คือการใช้ร่างกายฝึกการใช้ร่างกายฝึก
อืม
balance หรือว่าอยากต่อยมวยเป็นสามารถติดต่อเราได้นะครับเรามีสอนให้ได้ทุกอย่างครับผม
นี่
ใช่
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ครับผม
ผู้ชายก็ได้
หรือจะบอกว่าผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี
ใช่ครับ
อ่า
อ่าก็จะอย่างนั้นแหละครับผม
คือเป็นใครก็ยิ่งดีครับ เรารับสมัครลูกค้าเยอะมากตอนนี้
โอเคได้ก็เดี๋ยวพอเปิดแล้วเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับได้ครับ
ครับผม
ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ